รอบนี้ของเรานะจ๊ะรอบสุดท้ายก็ได้กันมาอยู่กันที่หนึ่งหมื่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง พี จี แตกยับอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เรามาเล่นเกมราชวงศ์วานนอนในตำนานนะจ๊ะหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันว่า Monkey King จ้าจากค่าย พี จี นะจ๊ะเกมนี้ก็ยังไม่เคยเล่นนะเรามาดูกันดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงวันนี้เราจะเริ่มเล่น bet ที่เท่าไหร่ดีไอ้วันนี้ทุนเราอยู่ที่สามร้อยไปก่อนละกันนะเกมที่ยังไม่เคยเล่นก็เล่นน้อยๆไปก่อนไปจ้าป่ะ bet แปดนะจ๊ะเฮ้ยยังไม่เข้าสิบมาสวยไปต่อจ้า bet อยู่ที่แปดนะไปไปอย่างไวๆเออวายเข้ามาสองจ้าไอ้นี่มาหมอคงเหรอเออน้ำเต้าจ้ะไปจ้าได้ไหมเอ้ยกระบี่นี้ก็ได้ดีอยู่นะสิบเข้ามาจ้าตัวแพงอยู่เด้อหมุนต่อจ้าเกมนี้ก็ไม่รู้สิลองดูก่อนว่ามันจะดูดไหมมันจะดูดดูดเอาไหมไปจ้ะอืมเพิ่ม bet ดีกว่าเอาเป็นสิบสองไปเลย <coughs> auto สักสิบไปเลยค่ะปา scatter ยังไม่เข้านะจ๊ะไอ้ได้กระบี่มาอ่าสวยงามสิบเข้ามาสามตัวเอ่ยลิงมันร้องไงนะเจ๊กเจี๊ยกปะแต่ถ้าร้องแบบวักวักวักไอ้อันนั้นเขาเรียกร้องอันนั้นว่าชะนีนี่หว่าวักวักเจ๊กเจ๊กเจ๊กไอ้ยังไม่เข้าเลยนะจ๊ะมาจ้าหมุนอีกหนึ่งรอบอ่ากระบี่มาศึกหมอคงชัดๆเลยเนี่ยเกมเนี้ยอ่าใช่เลยเออสวยจ้ะดอกนี้อ่าสวยงามนะคะเอเข้ามาจ้าดูซิ scatter จะมาไหมอีกตัวหนึ่งมาไหมไม่เข้าโอ้ยโบนัสรอบนี้นะจ๊ะได้กันมาอยู่ที่โอ้เป็นที่เป็นที่หนึ่งสองสองเจ็ดจ้าไปต่อจ้าเพิ่ม bet เลยวันนี้คันไม้คันมือเอาสักหน่อยเว้ยยี่สิบแปด bet ละยี่สิบแปดนะ ไอสิบมาสามตัว ไป จ้า เข้ามา กระบี่มาอีกแล้วของฉัน ไปเคเข้ามาสวยๆเลยค่ะ อาวายมาต่อเลยจากพี่ศึกหมอคงของฉัน กระบี่เข้ามา ฉัน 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 ฉันทำยังไงดี เอ้ยวายเข้ามาสวยค่ะดอกนี้ไปเลยค่ะแจ่มมาก เลิศอ่ะ ไอ้อะ รอบนี้ได้กันมาอีกแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย ได้ ได้กันมาแล้ว มาดูสิ อยู่กันที่ หกพันหนึ่งร้อยแปด จ้า ซุปเปอร์ไปเลย อู้ สุดยอด ไอ้ยะ สี่สิบไปเลยจ้ะ เพิ่ม bet ไปเลย อ่า สิบเข้ามาสามตัว เจเข้าจ้ะ เจเลอร์ เจเลอร์ เอ้ย ต่อจับ ดอกนี้สวยงาม กระบี่ของฉันมาแล้ว เออ ตัวนี้ดีอยู่ ได้อยู่อ่ะ ก็ได้อยู่นะ เกมนี้ Monkey King เหรอ เออ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เกมนี้ <coughs> ต่อต่อต่อ เออ สิบมาสาม อีกสี่ตัว ดี เข้ามา โอเคอยู่ ปังอยู่ แล้ว scatter เข้ามาสามตัวดูก่อน หมดไปแล้วจ้า แปดรอบ เฮ้ย เรามาเล่นกันนะคะ ตึงตึงไปได้กระบี่มาอีกสองตัวเลยจ้า แถวนี้ไปจ้ามาอีกตัวหนึ่งแล้ว สวยงาม ต่อจ้า ไปหมุนเหลือรอบที่สาม คูณสองไปแล้วค่ะทุกคน รอบนี้ ดีอยู่นะ โอเคนะเกมนี้ ได้อยู่อ่ะ คูณมา คูณสามแล้วจ้ะ ไปจ้า รอบสุดท้าย ปัง เอ้ย คูณสี่จ้า ไหลไหม ไหลไหม ไม่นะ มาจ้า รอบนี้นะจ๊ะ รางวัลรวมของเรามาอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ bet สี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบแปด เลิศนะ เลิศนะคะ ไปจ้า เพิ่ม bet ไปเลยที่หนึ่งร้อยแล้ว เออ เอ ขอดอกนี้สวยๆหน่อย มาไหม เจกับสิบ เออ มา น้ำเต้าของฉัน scatter โอ้ย มาลุ้นกัน ไม่เข้าแล้ว ไปต่อ เจ ไม่ใช่ คิว ก็ได้อะ เออ นี่ดีอยู่ การเข้าหน้ากระดานก็สวยงามอยู่นะ ดูง่าย ไม่เยอะดี ไปจ้ะ หมุนไป กดมือไป ถึงหมื่นไหมเนี่ย ได้อยู่นะหมื่นเนี่ย เออ สวยค่ะ เออ นี่ก็ดี สวยงาม เลิศอะ ปังอะ เธอ ฉันว่ามันไหลมากเลยนะ แตกดีด้วย น้ำเต้าเข้ามาสวยจ้า เฟี้ยว เลิศ กราบงามๆนะคะ อะเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นสิ่งเรียกท้องลิง ว้าว เข้าแล้ว อู้ ไอ รอบนี้นะคะ มาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ไปเลย เออ เลิศมากค่ะแม่ ไปตามแม่ได้นะคะลูกๆค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วย เป็นกำลังให้ใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดีค่ะ เออ สวยงาม ดอกนี้เลิศค่ะ เออ เอมาโว้ย อีได้กันอีกไหม ได้มาอีกอ่ะจ้า สวยงามจ้า สวยงาม สวยของคนเล่นเลยค่ะ สวยค่ะ วายมาสองติดติดน้ำเต้าเข้าไหม นี่ไง ดอกนี้ จบ เออ เนี่ยจ้า ได้มาดู เข้าไหม เจเข้ามา เออ เนี่ย จ่ายดีอยู่นะเนี่ย ไม่กักเลยอะจ้ะ รอบนี้ของเรานะจ๊ะ รอบสุดท้ายก็ได้กันมาอยู่กันที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ รางวัลซุปเปอร์ไปเลย เฮ้ย สุดยอดนะ โห ทุน สามร้อย ได้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ปังมากค่ะ